เพราะมันห่อ
อะไรเป็นตัวเวียนว่ายตายเกิด
สัตว์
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 สัตตานัง
ทีนี้เวลาสัตว์ไปไหนเนี่ย อะไรไปด้วย
วิญญาณไปด้วย
วิญญาณไปด้วย
ฉันทะ
นะ
เวลาสัตว์ไปเนี่ย ไม่ใช่วิญญาณไปด้วย
ฉันทะ
เวลาที่สัตว์ไปด้วยเนี่ยก็คือ
ฉันทะราคะนันทิตัณหา
ฉันทะราคะนันทิ
ใช่
ราคะนันทิตัณหาไปด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันห่อหุ้มสัตว์อยู่ใช่ไหม
ห่อหุ้มสัตว์สัตว์ไปไหนมันก็ไปด้วย
อ่าฮะ
มันก็ติดไปด้วย เพราะตอนนี้สัตว์มันถูกห่อหุ้ม
อ่าฮะ
ถามว่าไอ้สัตว์ไปไหนเนี่ย สังโยชน์ไปด้วยไหม
ไป
ไปด้วย
ไปด้วย
สัตว์ไปไหนอุปทานไปด้วยไหม
ไปด้วย
ไป
ว่ามันยังถึงได้อยู่จุดเดียวกันหมดเลย
ใช่ มันถึงอยู่จุดเดียวกันไง
แต่รู้ช้าไปหน่อยสุภาวดีทำให้พวกพี่รู้ช้าไปด้วยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย สัตว์ไปไหน
โอ้ย
อ่า
อวิชชาไปด้วยไหม
ไปด้วย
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 ใช่ไปด้วยหมดเลย
มันไปด้วยหมด
อุปทานก็ไปด้วยสัญญอส
โอ้วันนี้ นี่ภูมิธรรมไปลึกมากเลยนะวันนี้
ก็เธออ่านตั้งห้าหน้าน่ะ
<laughs> น่าถึงไหมถึงไหม
อุ้ยวันนี้กระจ่างมาเยอะเลยนะ
ก็อ่านนานแล้วก็นาน มันก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ
ดีแล้วนี่แสดงว่าตอนนี้นะ เครื่องมือสึกเข้าไปอีกล็อกหนึ่ง
สึกไปอีก เครื่องมือช่างไม้
เครื่องมือช่างไม้สึกลงไปอีกล็อกหนึ่ง
อืม
รู
อืม้
สึกได้ถึงความสึก
<laughs>
รู้สึกได้ถึงความสึก
ใช่ไหม
รู้สึกได้ถึงความปล่อยวางด้วย
พูดปั๊บนี่รู้เลย
รู้สึกได้ถึงความสึก
ตอนแรกเราก็ยังงงๆเนาะ
ละ เยอะเยอะ
อืม
สังโยชน์เอ่ยอุปทานเอ่ยมันเป็น
โหดีนะเนี่ยพี่นกกลับใจทันนะเนี่ย
โอ้ยสุภาวดีเอ้ย
ถ้าพี่นกยังกลับใจไม่ทันพี่นกยังตามไม่ทันนะเนี่ย
เอา โอ้จะล้ำหน้าคุณเบนไปแล้วเนี่ย
ก็เธอเร่งอ่านที่มาห้าหน้าเนี่ยหนูจะไปถึงนู่นเนี่ย
ต่อไปนี้คุณเบนจะอยู่บ้านละให้คุณนกมาแทน
มันก็เลยทำให้เข้าใจหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ให้นกมาแทนละ
ทำไมจะต้องมีการ สาบานตนอะไรเงี้ย
อ้าว
เบอร์เจอร์ไหมแบบไม่เชื่อใจกันอ่ะ
อันนี้ president เขาก็ต้องสาบานตน
ใช่ใช่
ไม่เชื่อใจกัน
President ห้องสาบาน
การเมืองเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกไหม
บอก
บอก
ว่า คำพูดเนี่ย ที่อะไรที่เชื่อถือไม่ได้
เชื่อไม่ได้เลยนะ
แล้วก็ไม่
การเมือง
ห้ามไม่ให้ไปคุย
คือการเมือง
ไม่ให้ไปคุยไม่ให้พูดถึง
เรื่องอะไร
การเมือง
คือ
การเมือง
เรื่องพระราชา
การเมือง
อืม
อ่าฮะ
เรื่องมหาอมาตย์
มหามาตย์พระราชามหามาตย์
โอ้โหมหาหมอ
เรื่องตรอกท่าน้ำเรื่อง
อืม
อดีตเรื่อง อะไร
อำมาตย์
ต่างๆเนี่ย
<coughs> มหาอำมาตย์
คือเรื่องสรุปแล้วเนี่ยอันใหญ่ๆคือเรื่องการเมืองเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เป็นเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้ เมื่อเชื่อถือไม่ได้นี่นะคนเป็นข้าราชการเนี่ยจะเข้ารับราชการเนี่ยต้องถืออะไร
ถือน้ำพิพัฒน์สัจจยา
ถูกต้อง ต้องกินน้ำมนต์สาบานตน
อ่า
อ๋อต้องกินก่อนเพราะว่ามันเชื่อถือไม่ได้
เชื่อถือไม่ได้พวกนี้เชื่อถือไม่ได้
กินแล้วก็ยังเชื่อถือไม่ได้
อ๋อ
ก็ยังเชื่อถือไม่ได้อีก
กินแล้วยัง
หลังจากกินแล้ว
มาตั้งแต่สมัย พระพุทธเจ้าเลยไหม
โอ้โห
อ่า
ฮะ
สาบานตน
มาตั้งแต่สมัยยุคพระพุทธเจ้าไหม
อ้าวพระพุทธเจ้าบัญญัติเนี่ยแสดงว่ามาก่อนสมัยพระพุทธเจ้าไหมล่ะ
ท่านบัญญัติ ใช่ เออเนาะ
อ๋อ
ก็
ฮะ
อยากเป็นคนบัญญัติ
ฮะ
อ๋อมันเชื่อถือไม่ได้เนี่ยถึงจะต้อง
สาบาน
แล้วไอ้ที่
สาบาน
โอ้โหการเมืองตั้งแต่สมัยนู้นแล้วเชื่อถือไม่ได้
ปฏิวัติรัฐ ประหารเนี่ย ใครปฏิวัติใคร
อมาตย์อะ ใช่ไหม
ลูกน้อง
ลูกน้อง
ปฏิวัติเจ้านายใช่ไหม
ใช่
ใช่ลูกน้องปฏิวัติเจ้า
ค่ะ
เออโดยมากก็
นาย
อ่าฮะ
ลูกน้องเนี่ย
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่
ไม่มีเจ้านายเป็นว่าลูกน้องอ่ะ
ในเรื่องนี้ ลูกฆ่าพ่อเอาอำนาจใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ เอามรดก
ก็ต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการความเป็นใหญ่
ลาภยศตัณหาใช่ไหมมี
ลาภเยอะ
เออลาภตัณหาสักการะ
ตัณหาเยอะใช่ไหม
ใช่ต้องการเนี่ยยศ
ตัณหา
ยศเป็นใหญ่
ต้องการเป็นใหญ่
อุปธินะนั่นน่ะอุปธิ
อุปธิ
เมื่อเป็นใหญ่แล้วอย่างอื่นก็ตามมาถูกไหม
ตามมาใช่
ใช่
ยังไงก็ขอเป็นใหญ่ก่อนนะ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
ความเป็นใหญ่ความฉันทะแบบนั้นเนาะ
โอเค เนี่ยนะวันนี้มาพูดถึง
ก็เหมือนอย่างที่พระ
สัมมาวาจา
อะไรนะ
<coughs> สัมมาวาจานี่เราตัวนี้สัมมาวาจาเนี่ย เป็นไปได้ทั้ง อะไร ปุถุชนได้ไหม
ได้
ได้
เป็นปุถุชนได้
ปุถุชนกับอริยะ
นะ
กับอริยะ
อริยะ
โอเคปุถุชนมีอะไรเป็นบุญ
ม
มีอุปาธิ
ีอะไรเป็นที่มาแห่งบุญเหรอ
มีอุปธิเป็นวิบาก
เป็นวิบาก
มีอุปธิเป็นวิบาก มีอุปธิเป็นวิบาก เป็นทางมาแห่งบุญใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เป็นทางมาแห่งบุญ โอเค
ทางมา
อริยะเนี่ย มีอะไร
มีโลกุตระ
มีโลกุตระ
โลกุตระ
เป็นวิบาก
มรรคเป็นวิบาก
มีมรรคเป็นวิบาก
มีมรรคเป็นวิบาก โอเค ตรงนี้ต้องการจะให้รู้ว่า แม้เรา ปฏิบัติสัมมา
อุปธิ
มรรคเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอริยะ
มี โลกุตระ
อืม
อาจจะเป็นปุถุชนได้
อืม
ถ้าเราไม่รู้จริงใช่ไหม
อืม
ถ้าเรารู้จริงเราก็สามารถที่จะ ทำให้เป็นอริยะได้เหมือนอย่างกับการให้ทานอย่างเงี้ยถ้าเรารู้เราก็วางจิตได้ถูกต้องเราก็เป็นอริยะ ถ้าวางจิตผิดเราก็ยังคงเป็นปุถุชนเนี่ยอันนี้คือหลักการนี้นะ
อุปธิเป็นวิบาก
ทีนี้เราก็มาต่อ ในการที่ เรามาพูดถึงว่า สัมมาวาจาเนี่ยหรือเรียกว่าวจีเนี่ยนะ
วจี
วจีกรรมเนี่ย นะ
ฟังอย่างมีความสุข
วจีกรรมเนี่ยมีกี่สถาน
คุณเบนอันนี้เราพูดถึงมรรคมีองค์แปดในข้อ3
สัมมาวาจา
ไม่เคยไม่เห็นขึ้นหัวข้อให้ดูมั่งเลยเนี่ย
อ๋อ ก็พูดแต่ไม่ได้เขียน
เออ
ต่อจาก
ก็พูดแล้วบอกว่าเรากำลังจะพูดเรื่องสัมมาวาจา
สัมมาวาจาต่อจากที่แล้ว
โอเคสัมมาวาจา อ่ะ ทีนี้สัมมาวาจาเนี่ย
มีสอง
วาจาคือวจีถูกไหม
จีกรรม
วจีกรรมเนี่ย วจีกรรมเนี่ยมีกี่สถาน
เขียนในนั้นหน่อยสิ
มีกี่สถาน
อะไร
ปุถุชนกับอริยะอะไรเนี่ยแหมมันต้องให้เหมือนกันทุกข้อดิ
แม่ ก็เขียนไปแล้วปุถุชนและอริยะโอเค
ให้มันเป็นขั้นตอน
เอา ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากก็ต้องเราคราวที่แล้วเราพูดไปแล้ว
สรุปใช่พูดไปละมีคราวที่แล้วพี่จดไว้เนี่ย
พูดไปแล้ว
อ๋อสัมมาวาจาพูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้ว
นิดนึงไงเริ่มต้นน่ะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วว่าปุถุชนกับอริยะเนี่ย
แล้วก็หมดเวลา
อ่า
เนี่ยพี่ยังจดไว้อยู่เนี่ย
อันนี้ วจีกรรมเนี่ยมีกี่สถาน สถาน มีสามสถาน มีสามสถานอะไรบ้างหนึ่ง
สามสถานหรือสามสถานะไม่ไงกำลังงง
สามสถาน อันนี้หนึ่ง ก่อนพูด นี่พูดภาษาชาวบ้านนะ
อืม
อ๋อ
ก่อนพูด
ก่อนพูด
ก่อนพูดเราเป็นนายมัน
ก่อนพูดเนี่ย
เราเป็นนายมัน
คือ
เราเป็น
เมื่อจะพูดเนี่ยก่อนพูดหรือพูดอีกทีว่าเมื่อจะพูด เมื่อจะพูดเนี่ย ก่อนจะพูดนี่ต้องคิดก่อนไหม
คิด
คิด
ต้องคิดก่อนใช่ไหมต้องคิดก่อนคิดยังไงก่อนจะพูดนี่ต้องคิดยังไง
เราสมควรจะพูดไหม
คิดโยนิโส
เมื่อจะพูดเนี่ย เมื่อจะพูดนี่นะต้องคิดก่อน คิดอย่างไร
คิดแบบมีสติค่ะ
บอกว่าพี่มนทาบอกว่าคิดอย่างมีสติ จดไว้ก่อนแบบมีสติ มีใครว่าไงอีกคิดยังไง ก่อนจะพูดนี่ต้องคิดยังไง
คิดว่ามี
ต้องคิดให้
คิดว่ามันมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ไหม
อ๋อ
มีประโยชน์ไหม
คิดว่ามันเป็นกุศลหรืออกุศล
เป็นเรื่องจริงมีประโยชน์
นกบอกว่าเป็นกุศลหรือเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล โอเคแล้วอะไรอีก มีใครว่าไงอีกไหม
คนที่ฟังน่ะพอใจไหม
พอใจไหม
ต้องดูสถานะดู
พอใจเปล่า เป็นประโยชน์ไหมพอใจไหม
กาลเวลาด้วยต้องรู้กาลเวลาควรพูดไม่ควรพูด
พูด ถูกการไหม พูดถูกการไหม
พูดถูกการไหม
พูดถูกการไหมอะไรมีใครว่าไงอีกไหม
อืม
เมื่อกี้มีเอาเวลาหรือยัง
เอาแล้วเอาแล้วการเนี่ยเอาแล้ว
นี่คือ โอเค
โอเค ที่พูดมาเนี่ย นับว่าถูกไป 80% นะตบมือให้หน่อย ตบมือให้คุณยายหน่อย ตบมือให้นกด้วย นะ
ไม่ 100%หรอทำไม 80
ยัง ยังครับ
ยังมีอีกเหรอ
คุณยาย
แต่ถ้าหากว่าเป็นระดับอนุบาลก็จะบอกว่าเก่งมาก 100% เต็ม
<laughs>
แต่เนื่องจากว่าบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าตอนนี้เราเครื่องมือมันสึกมา ใช่ไหม
นี่
มันสึกมาแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราดู
เริ่มเยอะแล้ว
ก่อนพูดนี่เมื่อจะพูดเราต้องคิดก่อนคิดอย่างไรอันที่หนึ่งเนี่ย คิดอย่างไร คิดว่า เบียดเบียนไหม
เออ
นะ พระเจ้าบอกว่าก่อนจะพูดเนี่ยต้องคิดว่าเราพูดไปแล้วเนี่ย ไปเบียดเบียน เบียดเบียนใครมั่ง
เบียดเบียน เบียดเบียนเขาไหม
เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น
เบียดเบียนตนเบี
เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย
ยดเบียนผู้อื่นแล้วก็เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น
ทั้งสองฝ่าย
ใช่ไหม โอเคนี่คือ ก่อนจะพูดต้องว่า พิจารณาว่าเบียดเบียนไหมเบียดเบียนทั้งตนเองไหม เบียดเบียนผู้อื่นหรือเปล่าเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นหรือเปล่า
อืม
อันที่สอง ต้องพิจารณาว่า พูดไปแล้วเนี่ย เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
อืม
นะ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ถ้าหากว่าพูดไปแล้วเป็นกุศล พูดไหม
ไม่
พูด
ไม่พูด
พูด
พูดถ้าเป็นกุศล
ต้องเป็นกุศลนะ
พูด
อ๋อพูด
ถ้าพูดไปแล้วเป็นกุศล
กุศลพูด
พระเจ้าบอกว่าให้พูด
ให้พูด
ถ้าพิจารณาว่า ถ้าพูดไปแล้วเป็นอกุศลพูดไหม
ไม่พูด
ไม่
ไม่พูด
ไม่พูด
พระเจ้าบอกว่าให้งดเว้นเสีย อย่าพูด นะ อันที่สาม ให้ดูว่าพูดไปแล้วเนี่ย เกิดทุกข์ หรือเกิดสุข นี่ พิจารณาว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ย สิ่งที่พูดไปเนี่ยทำให้เกิดทุกข์ไหม ถ้าทำให้เกิดทุกข์พูดหรือไม่พูด
ไม่พูด
ไม่พูด
ไม่พูด ถ้าพูดแล้วทำให้เกิดสุขพูดไม่พูด
พูด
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 นี่ นะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ที่มีในพระสูตรนะ ก็มี3อย่างนี้ที่เป็นหลักที่พระเจ้าให้พิจารณาว่า
พิจารณา
ควรจะพูดหรืออันนี้คือให้พิจารณาก่อนพูดนะ
ให้คิดก่อน
ก่อนพูดนะ
ก่อนพูด
ทีนี้อันที่สอง
สถานะสถานที่สอง
สถานที่สองกำลังพูด
กำลังพูด
<laughs> กำลังพูด กำลังพูด เมื่อกำลังพูดเนี่ยพระเจ้าให้กระทำให้มาก โยนิโสมนสิการในเรื่องอะไร ถ้ากำลังพูดเนี่ย
เรื่องจริง ต้องพูดเรื่องจริง
ถ้ากำลังพูดอยู่เนี่ย
โอ้โห
นะ
แม้แต่แบบนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนไว้เหรอเนี่ย
เรื่องจริงมีประโยชน์
ก็
อ่า
คุณสุภาพดีบอกเรื่องจริง
นะฮะเรื่องจริงมี
กำลังพูด
มีประโยชน์
ประโยชน์ คนฟังพอใจ
พอใจ
พอใจ ถูกกาละไหม
ถู กการ
นี่คือถูก
เรื่องจริงมีประโยชน์ พอใจ ถูกการ จำง่ายๆเหมือนกัน
อืม
ถ้ากำลังพูดเนี่ย
กำลังพูด
ก็3ข้อนี้เหมือนกันเลย
คิดว่าเบียดเบียนไหม
ก็คือว่ากำลังพูดแล้วเนี่ยในขณะที่กำลังพูดเนี่ย
กุศล
เบียดเบียนตัวเองผู้อื่น
ในขณะที่กำลังพูดเนี่ย ให้ดูปฏิกิริยา ของผู้ที่เรากำลังพูดด้วย
อ่า
เออ
ว่าเขาปฏิกิริยาเมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ยมันเบียดเบียนเขาไหม แล้วพูดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเบียดเบียนตนเองไหม
อืม
หรือเบียดเบียนทั้งตัวเราด้วยทั้งตัวเขาด้วย
อืม
ถ้าขณะกำลังพูดอยู่เกิดเห็นเอ้ยพูดไปหน้าเสีย
อืม
ต้องหยุดไหม
หยุดพูด
หยุด แม้ในตอนต้นเนี่ยก่อนพูดเนี่ยคิดดีแล้วนะ
คิด
อืม
คิดดีแล้วนะว่าอันนี้ไม่เป็นการเบียดเบียน
อืม
แต่ จิตคนเนี่ยยากแท้อย่างถึงถูกไหม
อือฮึ
บางทีเราพูดไปแล้วเนี่ย
อาจไม
มันไปกระทบอะไรเขา
่ถูกใจเขา
ทำให้เขา